สวัสดีค่ะกิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะจ๊ะวันนี้วันที่ 13 กรกฎานะ เริ่มต้นที่ time frame daily เนาะวันนี้ ราคาทองคำนะคะ เริ่มต้นวิเคราะห์ที่ daily วันนี้ราคาอยู่ใกล้เคียงโซนเดิมที่เราเริ่มวิเคราะห์เมื่อวานนะ แต่ว่าวันนี้ดูชิด resistance ด้านบนนะคะ ที่เป็นขอบ daily ตอนนี้ที่ 1818.32 มากกว่าเมื่อวานนะ แล้วทุกคนตอนนี้คือมันกำลังทดสอบ LMA 200 อยู่นั่นเองนะคะ ก็เป็นจุดตัดสินใจมุมมองของมันวันนี้ก็จะเป็นเหมือนเมื่อวานอยู่นะคะ คือเข้าใกล้แต่ยังไม่สัมผัสแต่มีโอกาสขึ้นไป test นั่นเองนะคะ เพราะว่า <coughs> ตอนนี้ที่ time frame daily เองอ่ะไม่มีแรงขายเลยเนาะ ถึงแม้ว่าเทรนด์ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะ เพราะว่ามันยังปีน LMA 200 ไม่ได้ ข้ามรั้วยังไม่ได้นะคะ มันก็เลยยังไม่เป็นขาขึ้นเต็มตัว แต่มันแค่ไปชิดชายแดนข้างบนนะจ๊ะ แล้วตัวแรงซื้อเนี่ย ตอนนี้ฟอร์มตัวเองขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ก็คือเยอะกว่าแรงขาย แต่ว่ามันยังน้อยอยู่นะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นภาพรวมของ Daily คือ มันจะ sideway อยู่ด้านบนชิดชายแดน resistance 1818.32 นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อวานว่าเราเห็นสัญญาณ baby flower ข้างล่างนะคะ แล้วข้างบนน่ะยังไม่มี เพราะฉะนั้นในกรณีที่แรง ขึ้นมาได้สำเร็จนะคะ มันมีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นมา test resistance นี้สำเร็จ หรือว่าอาจจะแหลมเลยไปนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าจุด resistance เนี่ยเป็นจุด resistance ที่แข็งแรงสำคัญด้วย ก็ต้องตามดูอีกทีว่าถ้ามัน test อะมันผ่านหรือเปล่า แต่อันนี้คือมุมมองในระยะภาพใหญ่ยังไม่ใช่ระยะภาพย่อย เดี๋ยวไปดูภาพย่อยว่า เฮ้ย มีโอกาสขึ้นไป test ตรงนี้หรือเปล่า หรือว่าจะ sideway อยู่ในกรอบเมื่อวานที่เราเห็นนะคะ มาดูที่ 4 ชั่วโมงนะ ที่ time frame 4 ชั่วโมง กรอบของ time frame 4 ชั่วโมงยังคล้ายๆเมื่อวานนะ แต่ว่ามีการลงไปทำ new low ใหม่นิดหน่อย เพราะว่าเมื่อวานลงไป test support เก่าแล้วก็แหลมเลยไปนิดนึงนะคะ เมื่อวานเนี่ย support ของ กรอบ 4 ชั่วโมงอยู่แถว 1796 ถึง 1794 เนาะ เมื่อวานก็ทะลุเลยลงไปถึง 1791.55 นะคะ วันนี้เซตตัวใหม่เป็นกรอบล่างของ 4 ชั่วโมงที่ 1791.55 แล้วนะ หลังลงไปแล้วก็เด้งกลับอย่างรุนแรงครับ เพราะว่ามันเป็นการวิ่งอยู่ในกรอบของ time frame 4 ชั่วโมงเหมือนที่เรามองเมื่อวานนั่นแหละนะจ๊ะ แล้วทีนี้ก็มา test resistance ข้างบนนะคะ ถึงแล้วตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะจ๊ะ แล้วทีนี้จะกลับลงมาหรือยังนะ หลายคนจะสงสัยนะ ตอนนี้เห็น red dot มาแล้วน่าจะกดลงไหมอะไรทำนองนี้นะคะ red dot มันทำหน้าที่ 2 อย่างคืออาจจะทำให้ราคาชะลอในการขึ้นหรือถ้าแรงขายมา มันจะกดราคาให้กลับลงไปประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้มันคืออะไร เดี๋ยวมาดูกันก่อน ล่าสุดมันกำลัง test LMA 200 เนาะ สัมพันธ์กับ resistance 1812.30 ที่ test ไปแล้ว แต่มีการย่อตัวนิดหน่อยนะ มาดูเทรนด์ของ 4 ชั่วโมงนะคะ อย่างขาเป็นขาขึ้นแล้วแต่ยังไม่เต็มตัวนะคะ ก็คือแบบแย่ขาไปแล้วแต่ตัวยังไม่ไป ประมาณนั้นนะจ๊ะ แล้วมาดูตัวแรงซื้อแรงขายของเขานะ ตอนนี้คือ แรงขายไม่มีเลย แรงซื้อก็หมดนะคะ ที่ time frame 4 ชั่วโมงตอนนี้ เพราะฉะนั้นก็ราคาก็กำลังค้างตึงอยู่ตรงนี้แหละว่าจะผ่าน resistance 1812.32 หรือเปล่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าไอ้ red dot เนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้ราคาชะลอในการขึ้นนะจ๊ะทุกคนอาจจะย่อตัวเล็กน้อยใน time frame ย่อยนะจ๊ะ แต่ยังไม่ใช่ดันราคาลงจนกว่าแรงขายจะฟื้นทำนองนี้นะ โอเค ก็ยังมองว่าราคายังมีโอกาสที่จะวิ่งอยู่ในกรอบเดิม แต่โอกาสในการขึ้นไป test resistance เก่าซ้ำหลายรอบก็ยังมีอยู่ เพราะว่าตอนนี้แรงขายมันไม่มีมันกดไม่ลงนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าราคาแท่งมันอยู่เหนือรั้วเนาะ แล้วก็พยายามปีน LMA 200 อยู่เนี่ย ระดับ over ก็ยังไม่ใช่ขั้นสุดเนี่ย มันกำลังหาแนวที่จะสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นใน time frame 4 ชั่วโมงอยู่นั่นเองนะจ๊ะ โอเค โอเค มาดู H1 มาดู H1 ตอนนี้นะคะ ติดอยู่ในกรอบ H1 นะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังจะลงมา test support ที่เขาติดอยู่ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าอีกรอบหนึ่งเนาะ เพราะว่าหลังจากขึ้นไปชน resistance ของกรอบ H4 ที่ 1812.30 แล้ว ก็มีการย่อตัวลงมาแต่ก็มาติด support ย่อยที่ 1805.99 นะ อันนี้เป็นจุดตัดสินใจว่าถ้าหลุดตรงนี้นะคะ หลุดรั้วหรือว่าหลุด support นี้ราคาจะลงมาหาแนวแบบสร้าง balance ฝั่งข้างล่างก่อนใน time frame ย่อยอย่าง M15 หรือว่า M30 นะ เพราะฉะนั้นถ้ามันหลุดตรงนี้ก่อน ดูก่อนว่ามันจะหลุดหรือเปล่านะ ถ้ามันไม่หลุดเดี๋ยวมันเด้งขึ้นไปใหม่ แต่ถ้ามันหลุดนะคะ แนวที่เรามองว่ามันจะลงมา test หรือว่าขอย่อตัวลงต่ำก่อนได้คือบริเวณนี้นะคะ จุดแรกคือ LMA 200 แถวๆราคา 180 โอเค เลเวลถัดมาคือ support เดิมเมื่อวานนะจ๊ะ แถว 1796 แถวแถวนี้นะคะ แล้วก็กรอบล่างของ 4 ชั่วโมงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาดูก่อนว่าเขาจะผ่านทีละเลเวลหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้แรงขายมันยังไม่มานั่นเองนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้คือแรงซื้อมันก็ตกด้วย มันก็เลยกดลงมานิดหน่อย แต่เทรนด์ของ H1 มันเป็นขาขึ้นแล้วนะ ตอนนี้ทั้งแรงซื้อแรงขายเนี่ยไม่มีเลยนะจ๊ะ แต่ว่าก็พยายามกดราคาลงอยู่ประมาณนั้น <coughs> เหมือนให้ระวังว่าลงมาเด้งเชือกของ LMA 200 แล้วกลับขึ้นไปหรือเปล่า กลับให้ดูว่าจะทำเชือกขาดไหม ถ้าทำเชือกขาดก็ลงมา test support สำคัญตามระยะที่บอก แต่ถ้าไม่ขาดก็ให้ดูแบบว่าเฮ้ยเวลามันชน LMA 200 ระวังมันเด้งกลับประมาณนี้ครับ โอเค LMA 200 ตั้งค่ายังไง เป็นตัวพื้นฐานนะ indicator พื้นฐานใส่ค่า 200 แล้วก็ linear weight โอเค ง่ายๆ 30 ล่ะ 30 เป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะ แล้วก็มุมมองเหมือนกันเลยที่ time frame H1 นะคะ แต่ว่ามันกำลังแบบเข้าใกล้อยากจะ test LMA 200 มันก็เลยติดอยู่ตรงเนี้ย แต่ยังไม่ test ให้จบๆซะทีเดียว แล้วก็พยายามมุดรั้วลงมานะจ๊ะ แต่ดูการ over ของเขายังไม่ใช่ขั้นสุดนะ ข้างล่างมันเป็นสีขาวไง เพราะฉะนั้นคือ เป็นระยะแบบว่า เฮ้ย ถ้าฉันหลุดตรงนี้นะ ฉันขอลงต่ำกว่านี้ แต่ถ้าฉันไม่หลุดเดี๋ยวฉันเด้งกลับขึ้นไป test resistance ใหม่ <laughs> นั่นเองนะคะ โอเค 15 15 balance สองฝั่งแล้วนะ เพราะฉะนั้นไปตัดสินกันที่ time frame M30 นะ ว่าหลุดไหมนะจ๊ะ หลุดก็ดูตามทีละ support โอเค ถ้าไม่หลุดก็แนวต้านคุณเห็นอยู่แล้วว่าคุณมีตรงไหนบ้างนะครับ แนวต้านเก่าตรงนี้เลย 1812.30 แล้วก็ถัดมา 1818.32 นะจ๊ะ โอเค มาดูระยะข้างบนด้วย วันนี้สุดระยะสวิงอยู่ตรงนี้ จริงๆ ถัดจาก1818 ก็คือ 1825 นะคะ แต่วันนี้ระยะสวิงวัดให้สูงกว่าเดิมนิดหน่อยแถวแถว1828 ถึง 1829 นะ โอเคนะ โดยภาพรวมแล้วก็คือฝั่งขาขึ้นดูจะได้เปรียบอยู่นะ เพราะว่าแท่งราคามันยังอยู่เหนือรั้วสำคัญใน time frame 4 ชั่วโมงนะจ๊ะ แล้วก็พยายามปีน LMA 200 อยู่นั่นเองนะจ๊ะ โอเคเนาะ ทีนี้มาดูแนว support สำคัญกรณีที่ เฮ้ย เป็นเหมือนเมื่อวานน่ะ ขึ้นไป test ตรงนี้แล้วไม่ผ่านแล้วก็ตกลงมา test ข้างล่าง ถ้าหลุดจาก support ข้างล่าง ตรงไหนอีกเป็น support ต่อไปของคุณนะครับ ก็คือตรงนี้ สุดระยะสวิงพอดีคือแถวนี้นะคะ จริงๆมีย่อยตรงนี้นะ แต่แบบยิบย่อยเหลือเกินบอกอยากรู้ไหมเนี่ย สมมุติว่าอยากรู้ถัดจากกรอบของ SC ข้างล่างคือ 18 เอ้ย 1784.18 แล้วก็สุดระยะสวิงนะคะ แถวแถว 1772.30 นะ โอเค วันนี้เห็นภาพรวมของราคาแล้วนะคะว่า พยายามอย่างขาเป็นขาขึ้นอยู่แต่แรงซื้อก็ยังน้อยนะคะ แล้วเย็นนี้อย่าลืมว่าช่วงทุ่มครึ่งมีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญคือตัวเลขของ CPI นะคะ ที่จะมีผลต่อสกุลเงินดอลลาร์แล้วก็ราคาทองคำด้วยนะคะทุกคน ตัวเนี้ยเป็นข่าวที่สำคัญอยู่นะ เป็น key ตัดสินตัวหนึ่งเลยนะว่าตัวเลขตัวนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เฟดตัดสินใจเรื่องที่คาราคาซังอยู่นะคะ เกี่ยวกับอะไรความชัดเจนของการทำ QE หรือว่าดอกเบี้ยอะไรพวกนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวนี้ก็สำคัญไม่น้อยอยู่ทีเดียวอาจจะทำให้ราคาเย็นนี้กระตุกแรงก็ได้นะจ๊ะ โอเคเนาะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้สัญญาณนะจ๊ะที่เคยบอกไปแล้วว่ามีแจกให้นะคะในหน้าแฟนเพจของ Fullerton Market นะคะ Fullerton Market Thailand นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้เพิ่มก็ไปโหลดแอป Pip Profit นะคะของ Broker Fullerton Market มานะคะก็จะมีสัญญาณแจกให้ฟรีสำหรับลูกค้าของ Fullerton Market นะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย